สวัสดีค่ะวันนี้มาพูดเรื่องคนไทยนะคะ สัญชาติสวีเดนนะคะ โดนตำรวจจับเข้าคุกนะคะ โดนจำคุกตลอดชีวิตนะคะ ข้อหาฆ่าคนตายนะคะ อันนี้เรามาพูดเพราะในฐานะที่เรามีลูกนะคะ น้องเขามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่สองขวบนะคะ ตามแม่มานะคะ ที่สวีเดนนะคะเขาจะมีมาเฟียนะคะ ทุกเมืองยิ่งเมืองใหญ่ๆนะคะ ยิ่งมีเยอะนะคะ อย่างสต็อกโฮล์มมาลเมิดนะคะ คนสวีเดนนะคะก็จะรู้นะคะว่าเขตนี้ห้ามเดินเที่ยวนะคะ ห้ามไปนะคะ จะโดนปล้นโดนข่มขืนได้นะคะ ยิ่งเมืองมาลเมิดนะคะ คนต่างชาติเยอะนะคะ พวกแก๊งมาเฟียนะปาระเบิดเข้าบ้านนะคะ ข่าวออกอยู่บ่อยๆนะคะ คนที่นี่นะคะก็มีคำล้อนะคะ ถ้าอยากได้รถใหม่นะคะ ไปจอดที่เมืองนี้นะคะ รับรองได้รถใหม่นะคะ รถหายนะคะ ไม่ก็พังนะคะ ส่วนสต็อกโฮล์มนะคะจะเป็นเขตของเขาเท่านั้นนะคะ เขาจะไม่เดินเขาจะไม่ขับรถเข้าไปนะคะ เขตนั้นนะคะ ที่เราพูดเรื่องมาเฟียเพราะน้องคนนี้ถูกชักจูงโดยมาเฟียนะคะ เราไม่มั่นใจนะคะเราดูข่าวนะประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะคะ เดนมาร์กปิดกั้นพรมแดนระหว่างสวีเดนและเดนมาร์กนะคะเพราะพวกมาเฟียนะคะ หลอกใช้เด็กประมาณ สิบสี่ นะคะ ให้ก่อการร้ายนะคะ ข้ามไปเดนมาร์กแล้วกลับมาสวีเดนนะคะ เดนมาร์กกับสวีเดนนะคะใกล้กันมากนะคะ ถ้าเราอยู่เขตติดเดนมาร์กนะคะ ข้ามเรือไปเหมือนข้ามไปเกาะช้างนะคะ แล้วข้ามกลับนะคะ สมัยก่อนข้ามง่ายมากนะคะ แต่สมัยหลังๆมานี่นะคะ ต้องมีพาสปอร์ตเขาเช็คด้วยนะคะ ต้องติดไปด้วยนะคะในกระเป๋านะคะ ที่พูดเรื่องมาเฟียนะคะ แล้วก็การชักจูงเด็กนะคะ ในสังคมสวีเดนนะคะ จะเป็นพวกบูลลี่เยอะนะคะ เวลาเพื่อนมีอะไรนะคะ ก็ต้องมีบ้างนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ เวลาเลี้ยงลูกนะคะ อย่าให้ลูกมีมากเกินไปนะคะ อย่าให้ลูกขาดเกินไปนะคะ ต้องอยู่พอดีนะคะ ถ้าลูกขาดเกินไปนะคะ ก็รู้สึกด้อยค่าตัวเองนะคะ ไม่มีเหมือนเขานะคะ อย่างเช่นโทรศัพท์นะคะ ลงทุนซื้อให้ลูกไปเลยนะคะ iPhone iPad นะคะ เพราะมันสำคัญมากสำหรับเด็กๆนะคะ สมัยนี้นะคะ และอีกอย่างนะคะ ช่วงวันคริสต์มาสนะคะ หรือวันเกิดนะคะ เป็นวันที่สำคัญที่สุดของคนสวีเดนนะคะ ต้องจัดเต็มเหมือนคนสวีเดนนะคะ ต้องให้ของขวัญลูกนะคะ ต้องมีนะคะ อันนี้เด็กก็จะเสียใจมากนะถ้าเขาไม่ได้นะคะ อันนี้เราว่าเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เด็กถูกชักจูงง่ายนะคะ เด็กต่างชาติส่วนใหญ่นะคะ เขาเกิดที่นี่นะคะ เขาก็อยากได้อะไรเหมือนคนสวีดิชนะคะ แต่ส่วนใหญ่พ่อแม่จะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาสังคมนะคะ น้องผู้หญิงนะคะ ติดคุกตลอดชีวิตนะคะ แต่ติดจริงๆก็ประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะคะ สวีเดนนะคะ ก็มีลดหย่อนหย่อนโทษนะคะ แล้วก็มีการศึกษานะคะ อยากเรียนอะไร เขาก็มีการศึกษาให้นะคะ ไม่ลำบากนะคะ อยู่ติดคุกที่นี่นะคะ อันนี้อยากให้กำลังใจแม่เขานะคะ แล้วว่าติดคุกดีกว่าอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่มีสังคมเปรียบเทียบนะคะ ทุกคนเท่ากันนะคะ แล้วลูกออกมาจะได้เป็นคนใหม่นะคะ อันนี้อยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่กำลังเป็นประเด็นนะคะ เกี่ยวกับอยากจะให้คนพม่ามีสัญชาติไทยนะคะ เรายกตัวอย่างสวีเดนเลยนะคะ ที่เขามีมาเฟียเยอะนะคะ เพราะว่าเขารับคนต่างชาติไปเยอะนะคะ แล้วงานน้อยนะคะ คนเขาก็ไม่มีงานทำนะคะ ตกงานเยอะนะคะ ก็เป็นมาเฟียนะคะ ส่วนใหญ่คนต่างชาตินะคะ เขาไม่ทำตามระบบนะคะ ทำงานไม่เสียภาษีเงินดำนะคะ ถ้าเข้าตามระบบนะคะเขาจะมีเงินตกงานมีเงินช่วยเหลือเยอะแยะนะคะ แต่ถ้าเขาไม่เข้าระบบนะคะ ไม่เสียภาษีนะคะเขาก็จะไม่มีเงินช่วยเหลือนะคะ แล้วไม่มี inkomst เข้านะคะ ก็อยู่ไม่ได้นะคะ ที่นี่ต้องใช้เงินทุกอย่างนะคะ และที่นี่เป็นเมืองหนาวนะคะ จะไปกางเต็นท์อาศัยอยู่นอกบ้านนะคะ หนาวตายพอดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ปลูกผักปลูกหญ้านะคะ ที่บ้านเรานะเก็บกินได้นะคะ ไม่มีเงินนะคะ ก็เก็บกินได้นะคะ อยู่ที่นี่ไม่มีนะคะ ช่วงหิมะนี่ไม่มีอะไรกินนะคะ ต้องซื้อเขาอย่างเดียวนะคะ อันนี้อยากพูดเปรียบเทียบนะคะ ที่เมืองไทยกับสวีเดนนะคะ บางอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วนะ ก็ไม่ได้ทุกอย่างที่เขาทำแล้วดีนะคะ เราก็ไปปรับปรุงใช้กับประเทศเรานะคะ เราว่าประเทศไทยดีสุดเลยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่นะคะ ชิลๆง่ายๆสบายนะคะ ที่นี่เครียดนะคะ การแข่งขันสูงนะคะ งานหายากนะคะ ค่าแรงสูงก็จริง สวัสดิการดีก็จริงนะคะ แต่นายจ้างไม่มีกำลังที่จะจ้างคนนะคะ เอาเครื่องจักรมาใช้แทนนะคะ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งคนนะคะทำงานครัวต้องทำเป็นทุกอย่างนะคะ ล้างจานสั่งซื้อของทำอาหารได้เป็นทุกอย่างนะคะ จกท่อทำเป็นหมดนะคะ เขาถึงรับนะคะ แล้วอาหารอะไรที่ใช้เวลานานนะคะ ไม่มีเราก็ไม่ทำแล้วนะคะทำอาหารที่ง่าย ๆนะคะ เอาเข้าเตาอบจบเลยนะคะ เพราะเขามีคนทำน้อยนะคะ ประหยัดคนประหยัดเวลานะคะ